การเข้าตีเนินสามห้าศูนย์เนี่ย ถ้าเข้าตีแบบช่องบกคงจะสูญเสีย เพราะอันนี้คือคือบทเรียนจากช่องบก
ช่องบกเมื่อปีสามศูนย์
อ่าแล้วบทเรียนจากทางร่มเกล้าก็มีแบบนี้นะ คือสงครามที่จะเข้าตีป้อมค่ายแข็งแรงบนภูเขาเนี่ยจุดอ่อนของป้อมค่ายที่อยู่บนภูเขาเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระนเรศวรมหาราชแล้วท่านตีเมืองคังเอามาใช้ได้ ฮะสมัยร่มเกล้าก็มีนะสมัยช่องบกก็มีเพราะว่าจุดอ่อนก็คือน้ำและหน้านี้เป็นหน้าแล้งนะเพราะนั้นต้องขาดน้ำถ้าขาดน้ำมึงก็อยู่ไม่ได้อะสามวันอย่างอย่างดีก็มึงก็ไปเลียตามใบไม้อะไรเงี้ย แต่ถ้าขาดน้ำอยู่ไม่ได้รวมทั้งขาดอาหารขันกระจุย นะอยู่ไม่ได้หรอกทางเขาเนี่ยมันจะชัน กรุงเทพเขาจะชันของเราสุดหน้าผาก็มันเป็นของเขานะถ้าเรายึดหน้าผาได้หมดนั่นแหละคือ หนึ่งต่อห้าหมื่นไม่ไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนนั่นแหละเราต้องดำรงความมุ่งหมายอันนี้ข้าศึกเขมรเนี่ยเขามาอยู่นานเขาใช้การขุดอุโมงค์ ใต้ดินลึกมากระเบิด สองพัน ปอนด์ก็อาจจะทำลายได้บ้างแต่คงไม่หมด เวลาเรายิงปืนใหญ่ยิงจรวดอะไรเพื่อจะถล่มและเข้าตีเนี่ย เขาก็หลบอยู่ในอุโมงค์ พอเราหยุดยิงเขาก็ขึ้นมาประจำแนวอันนี้เป็นยุทธวิธีของเวียดนามที่ใช้รบกับฝรั่งเศสในเดียนเบียนฟูเพราะว่าเวียดนามสมัยนั้นก็ไม่มีเครื่องบินนะ ตอนหลังมาลบกันมาอเมริกาเขาก็ใช้อย่างนี้นะ เนี่ยใช้กับ กำลังที่ไม่มีกำลังทางอากาศหรือมีก็เสียเปรียบเนี่ยเขาก็จะใช้ยุทธวิธีแล้วเขมรเขาก็ไปเรียนมาจากเวียดนาม นะฮุนเซนเขาก็ไปเรียนเพราะนั้นเขาเขาก็ส่งสั่งทหารให้ทำแบบนี้ นะนี่ไง สามารถสูมันถึงหินไงไอ้เรื่องแบบเนี้ยพ่อเคยมีประสบการณ์ในลาว เขารู้กลางคืนเนี่ยมันจะต้องออกมากลางวันออกไม่ได้โผล่ไม่ได้โดนโดนโดนสมัยต้องโดนสมัยก่อนก็โดนปืนใหญ่โดน โดนจรวดในคอเนี่ยนะพอเราแต่สมัยเนี่ยถ้ามึงออกมาตอนกลางวันเนี่ย มันจะต้องโดนปืนใหญ่เราโดนอะไรนะ ก็ขอให้กำลังใจลูกๆหลานๆที่กำลังทำหน้าที่รับใช้ชาติอยู่ในขณะนี้ ในการที่จะต้องยึดดินแดน ของเราคืน ทำหน้าที่เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศนะศักดิ์ศรีของทหารไทย